สวัสดีครับทุกคนฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู Call of Duty กันนะฮะ ไม่ได้เล่นมาเป็นชาติเลยนะ หลายปีเลยนะฮะ อ่ะ ตั้งแต่มันมีซีซั่นใหม่นะครับ เพิ่งอัปเดตใหม่ใช่ไหม แล้วมันก็มีขายของนะฮะ เนี่ยร้านค้านะครับ อยู่ไหนวะ นี่ไง Mobile Suit แซกสองโอ้โห อย่าเพิ่งหูนะฮะ ซื้อไหมอ่ะ ราคาเท่าไหร่ ดูชุด bundle สองพันสี่ โอ้โห เรามีอยู่สองร้อยเหรียญ <laughs> โอ้โห แม่งโคตรแพงเลยมั้งเนี่ย ซื้อแต้มเหรอ เราเป็นสายฟรีด้วยไง โอ้โห อ่ะ ถ้า สองพันสี่ ประมาณ แปดร้อย บาท โอ้โห แพงนะเนี่ย <laughs> ล้มเลิกแล้ว โอเค ไม่เล่น โอ้โห แต่เฮ้ย ของชุดมันสวยดิอะดูดิ โอ้โห ดูดิ อื้อหือ อลังการเลยนะ <laughs> สีแดงแดงแบบชมพูแบบกันพาเลย แต่ว่าปืนสวยดูดิ เออ อันนี้ปืน อื้อหือ อันนี้อะไร โอ้ยมีขวานด้วย <laughs> ขวานแบบแซกเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นท่าโจมตีเหรอ เฮ้ย มี <laughs> มีแบบนี้ด้วยไตเติ้ล ชาหัวเราะนามบัตร <laughs> ไอ้เยี่ยม โอ้ย อันนี้อยากได้เลยเนี่ย เออ โลโก้อะโอ้ลูกถีบจากชา <laughs> เออ สวยดีว่ะ I come to run at you <laughs> อ๋อ นี่เป็นพวกอุปกรณ์แต่งปืนมั้ง พวงกุญแจนะฮะ เป็นขวานแล้วก็หัวแซกดาวหางสีแดง หัวซากุ <laughs> อันนี้แปลแบบ Google มาเนี่ย <laughs> ตาชานะครับ โอ้ นี่มันไม่ใช่ซากุ <laughs> อ่า แซกตัวจิเก้านะ อ่า ซีออนออกปฏิบัติการ โอ้แสดงว่าตอนนี้มาแค่แซกนะฮะ แม่งเอ้ย สวยว่ะ แต่ว่า โห ใช้เงินอะไม่เอาอะกูสายฟรี <laughs> เรามันสายฟรีครับ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเล่นหน่อยกันแล้วกัน เล่นยังไงวะเนี่ย ตอนคือแบบเมนูอะไรแปลกๆ แปลกจนแบบมองมองไม่ออกอะ ผมเล่นตั้งแต่สมัยที่มันเปิดแรกๆอะ แล้วก็เลิกเล่นไปเลยอะ โอเค อ่ะ ลอง Battle Royale กันแล้วกัน สักเกมนะฮะ มาแจกคะแนน <laughs> ไหนๆก็โหลดมาแล้ว อ่ะ ลองดู ไม่ได้เล่นมาก็นานมาก Battle Royale แบบ สี่ คน โอเค เลือก อ่ะ ไป ลุยไว้พวก
I'll see you on the other side.
เริ่มจากตอนจบงาน
Battle Royale.
เมืองมันใหญ่ขึ้นเปล่าวะเนี่ย เปิดแผนที่ มาร์คจุดยังไงวะ
Gas is closing on your position.
ให้เพื่อนเรา mark กันแล้วกัน
Suggest you hightail it out of there.
เรา เราไม่ได้เล่นนาน mark ยัง โอ้โห ไปนั่นเลยเหรอ มาร์กยังไงวะกด อาร์ สาม กระโดด X โอเคไป อ๋อกด Q เพื่อนเรามาปะ เพื่อนเราอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่ไปสัก ไปนู่น ตัดร่มชูชีพแล้วก็กลางโอเค อ๋อลุมลุมลุม เอ้าไม่ใช่พวกเราดิเอาเชี่ยตายเลยอะไรเนี่ย
Targets are up. Go take them down.
เอาเอาไอ้เหี้ยใจเย็น
Your squad mate is in the gulag.
<laughs> อะไรวะ อ้าวโดนจับเลย ยังงงอยู่เลยเนี่ย อ่ะแก้มือใช่ไหมถ้าถ้าชนะก็ได้หลุดออกไปนะฮะ ไม่ได้จับปืนมานานด้วย
Your squad mate failed their mission. They're headed back to base.
อะไรเนี่ยเอ้ยเน็ตเราช้ากว่าปะเนี่ย พ่ายแพ้ในอะไร อ้าว
Gave it a solid try.
อ้าวแพ้เหรอ
Time to head back to base.
โอเคเกมที่สองนะฮะ โห โหลดไม่ทันนะเนี่ยดูดิยังเป็นพื้น โล่งๆอยู่เลยโอ้โห ยิงเรียกแขกอยู่เว้ยมาเด้ ดูดิแสดงว่ารายละเอียดเกมแม่งเยอะขึ้นนะเนี่ยกว่าจะโหลดมาภาพชัด แอล อาร์ หนึ่ง คืออะไร ใช้ไม่ได้ เอาเฮ้ย <laughs> กำลังรออ๋อรอให้คนเต็มเนี่ยร้อยยี่สิบคนเหลือโอ้ ไม่เห็นใครเลย ใครยิงมาวะ เห็นแล้ว sniper เหรอ ฮ่าโดนเว้ยตายมึงฮ่าฮ่า ก็ยังยิงได้นี่หว่าเราอะ
Enemies dropping into the A O.
อุ๊ยเชี่ย <laughs> ตายเลย โหปืนมันนิ่งจริงเลยว่ะ
Yeah, I'm doing pretty good so far.
ใจกลางไปเลยกันแล้วกัน
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
ฮะ มารอบนี้ ถ้าตายเดี๋ยวก็เลิกแล้วนะ รู้สึกไม่เราไม่เหมาะกับเกมแนวนี้แล้ว ถ้าเล่นเนื้อเรื่องยังโอเค เล่นออนไลน์รู้สึกจะไม่ไหวแล้ว
I'll see you on the other side. Battle Royale.
โอเคครับ ได้เวลา ลุย
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
มาร์กเปล่า เฮ้ย ไอ้นั่น ไอ้นี่อะไรอ่ะ คืออะไรวะ เรือดำน้ำเหรอ ไม่รู้ เพื่อนเราไปกันยัง อ้าว ไปกันแล้วเหรอ มึงไม่มาร์กอ่ะ ไปก็ไป ไอ้ห่า ไปไหนเนี่ย มั่วชิบหายเลยดูแต่ละคน <laughs> กระจายเป็นดราก้อนบอลเลยมึง ตัวใครตัวมันแล้วเว้ยรอบนี้ โอเค
Primary objective is to eliminate all targets. Secure the supply boxes.
โอ้ อยู่โล่งๆเลยวะ
Locations are marked on your T A C map.
หาบ้านก่อนนะกู ปิดประตูปิดประตู โอ้นี่มันโหลดไม่ทันจริงนะเนี่ย ภาพยังเบลออยู่เลยใส่เกาะ กับระเบิดใช่ไหมนี้ อะไรอะ กล่องสมบัติ อ๋อ ใส่เกาะ เกาะ เปิดวางกับระเบิดเดียว โอเคอันนี้ปืนกลหนัก เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สีม่วง อันนี้อะไรอะ มัวแต่หาของอัปเกรด อัปเกรดภาคสนามกล้องกลยุทธ์คืออะไรวะ อ่ะเอาไปก็แล้วกัน อันนี้อันนี้น่าจะลูกสองป่ะ ปืนกลอ๋อ แอล เอ็ม จี โอเค เปิดประตู นะปิดด้วยปิดด้วย ยิงหน่อยเรียกแขกเผื่อมีคนมาหลงเปิดประตู
You got gas moving in.
เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นกันสองคนโอเคไปหาพวกมันละ
Enemy soldier incoming.
เพื่อนล้ม อ้าวเพื่อนตาย <laughs> ตายแล้วหนึ่ง นี่อะไร กำกำบังพกพา กล่องสมบัติอ๋อกล่องสมบัติเดี๋ยวนี้เป็นกระเป๋าเหรอ
Some of your squad's outside the safe zone.
อะไรอะ นี่อะไรระเบิดควัน
Your squad mate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
นี่อะไร กล้อง อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรอะ กับระเบิดดาวกระจาย คืออะไรวะ เพื่อนเราไอ้สีชมพูอยู่ตรงนู้นโอเค เปลี่ยนระเบิดไปมั่วเลย เช็คแผนที่กันเดียว
Your squad mate just got their ass beat. They are returning to base.
ซูมยังไง วะเนี่ย
Moving.
อ๋อกดผิดกด ผิด
Cancel last.
อ๋อซูมนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ สามสี่อ๋อสามสี่อยู่ใกล้ๆเราโอเคไป นี่อะไร เซนเซอร์จับ ใช้เลย
An enemy squad's hunting you. Stay sharp.
อ๋อใช้นี้เหรอ โอเคกระสุน ใช้เลย เออ แล้วก็เก็บอันนี้ อัพ กล้องก่อน โอเค เดี๋ยวนี้เราได้รู้สัญญาณคนอื่นเฮ้ยโดนเยอะ เพื่อนเรามาแล้วนี่เนี่ยเพื่อนเรามาใกล้ๆแล้ว เจอกันเจอกัน เฮ้ยชิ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  ชิ
Healing up!
อยู่ไหนวะเอ้ย แม่งเอ้ย
Flash incoming!
Planting charge!
อยู่ไหนวะ
Contract failed. Objective lost. We lost the supply cache locations. Contracts pulled.
Setting charge!
ไอ้ห่า
Enemies dropping into the A O.
เอาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อยากจะขึ้นไปข้างบน
Loadout drop headed your way.
อยู่ใกล้เหรอไอ้เชี่ยมึงเมื่อกี้
Contract failed. Stand down.
โอ้ยตายเลยตายเลย
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
มันปามีใส่กูด้วย <laughs> นะรอดูฮะจะนั่นได้ไหม
Crime and punishment.
นะสู้ตายครับบูเลยเชี่ยโอ้โหแม่งบอกมีสไลด์แล้วขึ้นมา ยิงกูอีก
Your fight's over, soldier.
<laughs> ไอเรายัง
Return to base.
เล่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเออดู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 โอ้โหโอเคยอมแพ้ครับแบบนี้ <laughs> ไม่เหมาะการเล่นออนไลน์แล้วแนวนี้เพื่อนเราเหลือกี่คนเหลืออยู่คนเดียวฮะคงไม่รอดหรอก <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Gas is inbound.